สวัสดีครับ พบกับบิวอีกเช่นเคยนะครับ กับทาง TK Good Car วันนี้มีรถประจำสัปดาห์มานำเสนอครับ ซึ่งเป็นรถใหม่นั่นก็คือเจ้า Honda HRV ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล จริงๆแล้วเราจะบอกว่าเรียกเป็นตัวท็อปสุดเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกับ HRV คันนี้กันว่ามีความแตกต่างจากรุ่นก่อนๆยังไง เชิญชมด้านในได้เลยครับ เราจะเริ่มจากตัวกระจังด้านหน้าก่อนนะครับ ที่เขาจะดีไซน์มาตัว อี แอล เนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ ให้ความดุดันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับตัวกระจังหน้าที่ระบายลมได้ดีขึ้นนะฮะพร้อมมาด้วยกับสเกิร์ตหน้านะครับ และไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าตัว อี แอล จะมีไฟตัดหมอกให้ จะต่างจากตัว อาร์ เอส นะครับ ถ้าตัว อาร์ เอส นั่นคือจะเป็นตัวที่มีสลูฟแล้วก็ไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี ตัวนี้ก็เป็นไฟด้านหน้านะครับ จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี Daytime เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวด้านข้างนะฮะชุดตัว อี แอล ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมในเรื่องของสเกิร์ตมาให้ ที่ติดมากับตัวโครงรถมาเลย ยางตัวนี้นะครับเป็นยางมิชลินนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยางใหม่ สี่ เส้นเลยนะครับความพิเศษของตัว อี แอล คันนี้ก็คือ เจ้าตัวกล้องด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้แถมมาด้วยนะครับ ตอนออกห้างเลยนะครับ ที่เวลาที่เราสามารถเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือจะเปลี่ยนเลนตัวภาพก็จะโชว์ด้านจอด้านในนะครับ ตัวมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ตัวประตูบานหลังยังคงคอนเซปต์เช่นเดิมครับ เปิดทางด้านนี้เหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วก็มาดูในเรื่องของส่วนด้านท้ายกันครับ ส่วนด้านท้ายในเรื่องของไฟก่อนเลยนะฮะให้ไฟมาทั้งหมด สาม จุดนะครับก็จะเป็นด้านซ้ายขวาแล้วก็อยู่ตรงกลางครับนั่นคือไฟเบรกส่วนในเรื่องของตัวไฟก็เป็น แอล อี ดี อีกเช่นเคยเหมือนอย่างเช่นหน้าตัวหน้าเลยครับ ตัวด้านหลังตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้พร้อมกับกล้องมองหลังกล้องถอยด้วยนะครับ จะมีเพจให้ครบครับ จะแปะ ไอ วี Tech และ HRV จะเป็นโลโก้มาจากศูนย์เลย เดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงคันนี้กันครับ ด้านท้ายว่ามีความจุความกว้างขนาดไหนนะครับ ซึ่งเจ้า HRV ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็หนึ่งเลยเปิดมาเราเจอแผ่นยางนะครับ เห็นไหมฮะจะแถมมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับการลอยเวลาที่เราวางรองเท้าวางของหรือของที่แข็งหรือเป็นเช่นพวกของแข็งทั้งหลายความพิเศษของเจ้า HRV นะครับนั่นคือการพับเบาะเราจะสังเกตได้เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับ การพับเบาะนั่นคือเพิ่มขนาดความกว้างสำหรับเราบรรทุกของไม่ว่าจะเป็นของสูงหรือของใหญ่ของกว้างได้หมดเห็นไหมฮะ สบายมากๆครับไม่ว่าจะเป็นจักรยาน หรือจะเป็นกล่องขนาดใหญ่ เวลาเราจะขนของไปต่างจังหวัดนี่ชิลๆเต็นท์แคมปิ้งนี่สบายมากครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนในเรื่องของวิธีการดูรถเลยนะครับ วิธีการดูรถเนี่ยเราจะดูยังไงว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้เดี๋ยวบิวจะแนะนำดังต่อไปนี้ให้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับรถทุกประเภทเนี่ยบิวจะพูดเสมอว่าอ่าเวลาการดูว่ารถชนด้านขวามายังไง เราให้ดึงที่กระดูกงูนะครับ ดึงตรงนี้ออกมานะครับ จะเห็นว่าจะมีเม็ดอาร์คที่เราเรียกว่า dot ตรงนี้จะต้องอยู่ครบนะครับ เต็มจำนวนนะครับ ทุกตัวจะต้องเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ ถ้ามี dot แบบนี้ขึ้น นั่นหมายความว่ารถคันนี้เนี่ยการันตีหรือรับประกันได้เลยว่าไม่มีชนแน่นอนทางด้านซ้ายหรือขวา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปของในเรื่องของเครื่องยนต์กันนะครับว่า หนึ่งจุดแปด อี แอล ใต้ฝากระโปรงตัวนี้ให้ขุมพลังทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ อ่า เรามาดูกันเลยว่าฝากระโปรงตรงนี้ว่าความว่าเดิมมันเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยพอเปิดมาเราจะเห็นเลยนะครับ ในเรื่องของตัวฝาเครื่องนะครับ ไม่เคยมีการถอดแกะ สังเกตจากการหัวน็อตทุกตัวนะครับ ไม่มีการไขทุกอย่างยังเหลี่ยมอยู่ครบ รวมไปถึงเจ้าฝากระโปรงนะครับ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ รวมไปถึง อ่าคานหน้าที่เราจะเห็นตามมือมือที่บิวชี้ได้เลยนะครับ คัสซีเดิมด้านหน้า นั่นหมายความว่ารถไม่มีการถูกชนด้านหน้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัว คิว ซี เช่นกัน คิว ซี เราจะสังเกตจากการที่จะมีเมจิกตามสีแต้ม เวลาที่เราจะซื้อรถตอนออกจากโชว์รูมป้ายแดงเนี่ย ก่อนการจะนำรถออกปล่อยรถได้ จะต้องมี คิว ซี มาแต้มเมจิกว่าน็อตทุกตัวยังไม่ถูกการไขหรือถอดออกครับผม โอเค เดี๋ยวบิวพามาชมในเรื่องของ interior ของ เอช อาร์ วี ปี สองพันสิบเก้า ตัว อี แอล คันนี้กันนะครับว่ามีความพิเศษความสวยงามหรือความหรูหราแตกต่างจากรุ่นก่อนๆยังไงบ้างนะครับ คือต้องบอกว่าตัวนี้เรียกว่า minor change แล้วเช่นเดียวกันนะครับ เราเริ่มจากเห็นจากพวงมาลัยเลยเป็น multi function control นะครับ ก็หนึ่งในที่เราสังเกตเห็นก็คือเรื่องของ cruise control นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้สามารถตั้งล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับตัวนี้นะครับ โหมดเวลาปรับหน้าจอนะครับ ดูระยะไมล์อัตราการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงนะฮะจะบังคับด้วยตัวนิ้วชี้ตัวเดียวเลยครับ อยู่ด้านนี้ ส่วนทางด้าน function control ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวเชื่อมต่อรับบลูทูธรับกับหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบของ control เรื่องของวิทยุเครื่องเสียงทั้งหมดนะครับอ่ามาในส่วนในเรื่องของตัวหน้าปัด เราก็จะเห็นได้ชัดๆเลยว่าตัว อี แอล นี้จะเป็นเรื่องของสีสันนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามในการดีไซน์ออกมานะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของตัวจอเป็นระบบ touch screen นะครับ ก็จะเป็นขนาดขนาดจอโอ้เสียงดัง <laughs> ขนาดจอนะครับเป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว E ธรรมดาเนี่ยมันแค่ หกจุดห้า นิ้ว ซึ่งตัวนี้ก็มีความต่างกันนิดเดียวครับ ไม่มากเท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของตัวแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่าปรับด้วยมือได้อุณหภูมิองศานะครับ ความแรงของลมได้หมดนะครับ ได้หลายทิศทาง แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ ตัว อี แอล ตัวเบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ที่บิวสามารถนั่งอยู่ณตอนนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้า ในเรื่องของ control กระจกด้านซ้ายและขวานะครับ จะเป็น auto ทั้งหมดนะครับ จะเป็นขึ้นลง auto เลย ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ อ่าแล้วสิ่งสำคัญที่บิวบอกไปเบื้องต้นด้านหน้าก็คือในเรื่องของตัว อี แอล ตัวนี้นะครับ จะมีในเรื่องของตัวพิเศษเข้ามานั่นคือตัวกล้องนะครับอ่าเราจะเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะเห็นไหมฮะหน้าจอจะโชว์กล้อง เห็นไหมครับ จะโชว์ด้านกล้องชัดมาก อ่าเวลาที่เราจะการจะเปลี่ยนเลนไปทางด้านซ้าย หรือเราจะเข้าซอยซ้ายเนี่ยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุหรือ safety มากยิ่งขึ้นครับ จริงๆ แล้วตัวนี้ก็เป็น option เสริมที่ติดมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน โอเค รายละเอียดถือว่าทำได้ดีแม้กระทั่งตัวม่านลมนี่ก็ยังไม่ได้แกะใหม่มากๆครับ ไฮไลท์คือคันนี้เนี่ยจริงๆไมล์หกหมื่นกิโล วิ่งไปแค่ หกหมื่น กิโลถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวระบบเกียร์ของ เอช อาร์ วี ตัวนี้ก็เป็นอีกเช่นเคยนะครับ เป็นระบบของเกียร์ ซี วี ที นะครับ ให้ความสะดวกสบายเป็นเกียร์ตรงนะแบบนี้นะครับ การขึ้นการลงเข้าเกียร์ด้วยมือง่าย แล้วก็นี่เลยไฮไลท์คือ Paddle Shift นะครับ ตัว อี แอล จะมีมาให้นะตากล้องดูชัดๆเลยครับ สามารถปรับโหมดเล่นเกียร์มือเวลา เราอยากโหมดอารมณ์สนุกสนุกขับแรงมันๆ อัตราการเร่งก็สามารถใช้ manual ได้ ได้ทั้ง auto แล้วก็ manual ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่า Honda HRV ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ เป็นรถที่ขับสนุกนะครับ กระทัดรัดเหมาะสำหรับไปเที่ยวในเมืองจ่ายตลาด หรือขับไปต่างจังหวัด ถือว่าเป็นรถที่ให้ขุมพลังที่ขับแล้วรู้สึกไม่เมื่อยและผ่อนคลายมากๆเลยที่บิวเคยลองใช้มานะฮะ ตอนนี้ ตัวรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวบิวขอจะบอกว่าตอนถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังไปซื้อป้ายแดงอยู่ ราคาป้ายแดงณตอนนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท แต่ถ้าณวันนี้นะครับ ท่านลูกค้าที่กำลังรับชมกับคลิป ที เค Good Car อยู่นะครับ ทาง ที เค Good Car เนี่ยเราลดราคาลงมาแล้วเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองครับ รีบๆหน่อยนะครับ ภายในเดือนนี้ฉลองต้อนรับปีใหม่นะครับ แล้วก็ฝากสำหรับลูกค้าที่กำลังติดตามของรับชมเพจ ที เค Good Car นะครับ อย่าลืมฝากติดตามกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ หรือติดตามทางช่อง YouTube นะครับทางเว็บไซต์ทุกช่องทาง Google หรือ ไลน์ Official เรามีครบหมดทุกช่องทางนะครับ ต้องฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือไม่เข้าใจรายละเอียดในการการออกรถหรือการจัดไฟแนนซ์นะครับ ให้โทรมาสอบถามบิวได้โดยตรงนะครับ หรือติดต่อเซลล์บิวได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.